กิจการงานทุกประเภท เราปฏิเสธเรื่องสถานที่ไม่ได้หรอก แม้ทางโลกก็ตามเหมือนกับเราทำธุรกิจค้าขายอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็สถานที่เป็นสำคัญ ถ้าเราได้สถานที่เหมาะต่ออาชีพนั้นเหมาะต่อกิจนั้น เราก็สามารถทำกิจนั้นได้สำเร็จได้เจริญก้าวหน้าได้โดยง่ายแต่ถ้าเราไปได้สถานที่ที่ไม่เหมาะ การทำหน้าที่นั้นก็อาจจะอืดๆอาดๆหรืออาจจะล้มเหลวก็ได้ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นสถานที่เนี่ยเป็นความสำคัญอย่างยิ่งเลยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ในการทำกิจทุกอย่างทางโลกทางธรรมเหมือนกันไม่ปฏิเสธไม่ได้ ตอนนี้กิจทางธรรมเนี่ย กิจทางธรรมสถานที่ที่เหมาะที่สุดเรียกว่าเป็นสัปปายะเหมาะต่อการเป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าทรงวางไว้เลยนะ ทรงวางไว้เลยว่าลุกขมูลเสนาสนังนิสยปปชา เธอจงขวนขวายแสวงหาลุกขมูลร่มไม้ชายป่าเชิงเขาเงื้อมถ้ำป่ารกชัฏเลือนลางเลือนว่างเป็นที่อยู่ที่อาศัยของเธอเถิด เพราะสถานที่เช่นนั้นมันเงียบสงบไม่คุกคีไม่พลุกพล่านไปด้วยผู้คนหรือกิจการงานต่างๆและคนโดยทั่วไปเขาไม่ปรารถนาไม่ต้องการแต่เหมาะสำหรับเธอจะแสวงหาเป็นที่อยู่ที่อาศัยเพื่อมาชำระจิตใจของเธอได้ในสถานที่เช่นนั้น เพราะนั้นครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์เนี่ยยืนยันได้เลยว่าป่านั้นคือมหาวิทยาลัยธรรมะ ป่านั่นคือสถานที่สัปปายะ สำหรับการปฏิบัติธรรม ตอนนี้ศาสนาของเราเนี่ยจะให้ความสำคัญในเรื่องป่าเหนือยิ่งกว่าที่อื่นใดทั้งนั้น จะที่มีความโก้หรูหราใหญ่โตมโหฬารยังไงก็ตามศาสนาเราไม่ได้ให้ความสำคัญเลยนะ แต่ท่านให้ความสำคัญในเรื่องป่า ไอสถานที่วัตถุอะไรแต่โก้หรูหราบ้านเมืองใหญ่โตขนาดไหนก็ตามพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอติเลกลาโภ มันเหลือเฟือ มันที่ไหนที่ไหนก็มี มันไม่ได้สำคัญอะไรเลยอ่ะ มันสำคัญเนี่ยคือความวิเวกความสงัด ก็คือป่านั้นเท่านั้นแหละ เพราะนั้นป่านั้นคือมหาวิทยาลัยธรรมะเรามาพิจารณาดูว่าพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยศาสดาของพวกเราท่านให้ความสำคัญในป่าขนาดไหน ท่านแสดงนิมิตถึงป่า ทุกสมัยในความสำคัญขององค์ท่าน พระพุทธเจ้าประสูติที่ไหน ถามดูสิ ป่าใช่ไหม เนี่ยนับตั้งแต่ขนาดพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์นะทำไมยังไม่ประสูติในบ้านในเมืองในพระราชวัง พระองค์ยังไปประสูติอยู่ในป่าเนี่ยเริ่มต้นประสูติในป่าที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในที่ไหน ไม่ได้ตรัสรู้ในบ้านในเมืองในพระราชวังเลยแต่ยังไปตรัสรู้ในป่า แม้พระพุทธเจ้าประกาศสอนศาสนาก็ลุกขมูลเสนาสนังนิจยปปชาสอนแต่เรื่องป่า นำพาสาวกเข้าสู่ป่า จนกระทั่งพระพุทธเจ้าวางศาสนาไว้ได้อย่างเป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงเป็นที่เคารพกราบไหว้ของเทวดาและมนุษย์ทั่วไปไม่ว่าพระราชามหากษัตริย์เคารพนับถือพระพุทธเจ้ามากมายไกลกองใครใครก็อยากปรารถนาอุปถากดูแลพระพุทธเจ้าเพราะปรารถนาได้บุญ พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานที่ไหนก็ได้สถานที่ไหนก็ได้ที่จะรองรับเรือนกายของพระองค์มีแต่เขาปรารถนาต้องการ แม้เทวดายังต้องการพระพุทธเจ้าไปนิพพานบนสวรรค์ แต่ที่สุดพระพุทธเจ้าไปนิพพานในป่าใช่ไหม ทุกการทุกสมัยความสำคัญในศาสดาของเราล้วนแต่เป็นป่าทั้งนั้น แล้วพวกเราจะมาประมาทป่าได้ไหมไปยกว่าป่าไม่สำคัญได้ไหม ไม่ได้เลยถ้าผู้ใดปรารถนาความเจริญ ในด้านธรรมะ ต้องให้ความสำคัญในเรื่องป่า บางท่านบางคนอาจจะปฏิเสธนะโอ๊ยฉันภาวนาฉันปฏิบัติธรรมฉันปฏิบัติธรรมในท่านภาวนาจิตที่จิตนี่จำเป็นอะไรจะต้องป่าฉันมันอยู่ที่บ้านฉันก็มานั่งภาวนาได้หลับตาพุทโธพุทโธเท่านั้นจำเป็นจะต้องป่าอะไรบอกใครมันก็พูดได้แบบนั้นแหละแต่ถ้าคนภาวนาจะไม่พูดเลย ไอ้คนพูดอย่างนั้นมันคือคนไม่ภาวนา เราบอกว่าเราไม่ได้ปฏิเสธนะว่าคุณจะภาวนาในบ้านเนี่ยเราไม่ปฏิเสธว่าภาวนาไม่ได้มันภาวนาได้แต่ได้ดีขนาดไหนอ่ะ ถามหน่อยเรื่องว่ามันได้ดีขนาดไหน มันภาวนาได้แล้วมันได้ดีขนาดไหน ใช่ไหมล่ะ มันเพราะว่าภาวนาในบ้านมันไม่มีสิ่งที่มาเสริมไม่มีความฮึกเหิมหรือกำลังจิตกำลังใจ มันมีแต่สิ่งที่จะมาดึงให้เราถอยหลังออกไปโอ้ยตั้งใจนะวันนี้ฉันจะแหมวันนี้เลิกจากงานที่จะเข้าบ้านแล้วฉันจะนั่งภาวนาให้ได้เท่านั้นเท่านี้ตั้งใจว่าแข็งปังเลย พอถึงเวลาโอ้โหเตรียมท่าเตรียมทางอย่างดีนะ พอเตรียมท่าหน่อยพอมานั่งแป๊บเนี่ยโอ้ยขี้เกียจแล้วอ่อนปวกเปียกเป็นหัวใจไม่มีกระดูกแล้วตอนนี้ ล้มเหลวไปแบบไม่รู้ตัวเห็นไหม นี่ตั้งอกตั้งใจพอมีอะไรมาเสริมนิดหน่อยลืมเลยลืมเจตนาของตัวเองที่ตั้งใจว่าจะไปภาวนา ถอยไปนู่นไปอยู่กลางตลาดไปอยู่กลางโรงหนังโรงละครแบบไม่รู้ตัวเลยเห็นไหม เนี่ยมันไม่มีอะไรมาเสริม มันก็เลยล้มเหลวไปได้ใช่ไหมนี่แหละบอกว่าภาวนาในบ้านเราไม่ได้ปฏิเสธว่าภาวนาไม่ได้ภาวนาได้แต่มันได้ดีขนาดไหนเนี่ยตัวเนี้ยเป็นข้อเตือนตัวเราเอง แต่ถ้าภาวนาในป่าโอ้โหสภาพแวดล้อมใช่ไหมสภาพแวดล้อมมีความสงัดความวิเวกความร่มเย็นอะไรมันเสริมความสงบภายในจิตในใจ จากนั้นสภาพบุคคลที่อยู่ร่วมกันน่ะ บุคคลที่เข้าไปในป่าเนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปเฉยๆ ถ้าเข้าไปเฉยๆก็ไม่เข้าไปหรอกมันมีความยากความลำบากอยู่ที่บ้านกินนอนสบายกว่าแต่ที่เข้าไปป่าเพราะเขาต้องการภาวนาต้องการความสงบ เพราะฉะนั้นแต่ละคนพอเข้าไปแล้วเขามีความจริงจังตั้งอกตั้งใจเดินจงกรมนั่งภาวนาเอาจริงเอาจังพอเราไปนะเราไปอยู่ในหมู่เช่นนั้น เรามีความขี้เกียจขี้ค้านมีความเหลาะแหละโลเลท้อแท้บ้างแต่คนอื่นแหมนั่งตัวแข็งเดินจงกรมเอาจริงเอาจังเราจะไปเหลาะเลเลโลโลเลเลอ่อนปวกเปียกเราก็เริ่มตะขิดตะขวงใจหมู่คณะแล้วใช่ไหมรู้สึกอายเขาแล้วใช่ไหมผลที่สุด ขี้เกียจยังไงก็ไปตามเขาไปเดินจงกรมตามเขาไปนั่ง มันก็ค่อยๆเป็นไปได้เป็นไปเรื่อยซึมซับไปเรื่อยๆต่อไปเลยภาวนาเป็นเห็นไหม นี่แหละหมู่กัลยาณมิตรก็มีความสำคัญ นะจากนั้นพอเราไปอยู่ในป่า ป่าทุกแห่งสถานที่ปฏิบัติโดยส่วนมากก็มีครูบาอาจารย์ มีครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติท่านได้สัมผัสผลมาแล้วสัมผัสเหตุสัมผัสผลมาแล้ว พอเราไปเรามีความสงสัยมีความขัดข้องอะไรเพราะเรายังไม่เคยปฏิบัติหรือยังไม่เคยสัมผัสเราก็มีผู้แก้ความสงสัยให้แก่เราได้ นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นสัปปายะเป็นความสมบูรณ์หนึ่งสถานที่เงียบสงบไม่คุกคีพลุกพล่านสองหมู่กัลยาณมิตรที่เขามีความมุ่งมั่นมีความภาคความเพียรในการปฏิบัติสามมีครูบาอาจารย์แก้ความสงสัยแก่เราได้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติในเบื้องต้นสามสิ่งนี้แหละ เป็นพื้นฐานของผู้ปฏิบัติใหม่ เมื่อเราปฏิบัติพอได้หลักได้เกณฑ์แล้วนะเราเข้าไปอยู่ในป่าเข้าไปอยู่ในบ้าน เราไปอยู่ที่ไหนมันก็ได้หลักได้เกณฑ์แล้วเพราะมันมีหลักมีเกณฑ์อยู่ในจิตในใจของเราแล้วอ่ะ เราไปอยู่กลางตลาดมันยังเป็นป่าเลยเพราะป่ามันอยู่ในใจของเราแล้ว เหมือนเรามาก่อไฟใช่ไหม เราก่อไฟใช้ฟืนหลายๆดุ้นมารวมกันไฟมันติดง่ายมันติดดี พอมันติดแล้วเราจะดึงออกไปสักดุ้นมันก็ติดเพราะมันติดแล้วอ่ะ แต่ถ้าเราไปก่อไฟฟืนดุ้นเดียวมันไม่ค่อยติดหรอกมันติดยากเหมือนเราไปภาวนาเนี่ย ปฏิบัติด้วยตัวเราเอง พอขี้เกียจขี้ค้านก็ล้มเหลว เหมือนก่อไฟฟืนดุ้นเดียวเนี่ย ล้มเหลวไปขี้เกียจขี้ค้านล้มเหลวไป แต่ถ้าเราปฏิบัติในหมู่ในคณะเนี่ย พอขี้เกียจเราก็ตะขิดตะขวงใจแล้วคนอื่นก็มีความภาคความเพียร เราก็ตามเข้าไปตามเข้าไปฝืนความขี้เกียจต่อไปพอภาวนาได้เริ่มได้หลักได้เกณฑ์แล้วเราออกไปอยู่ผู้เดียวมันก็ภาวนาได้เพราะมันภาวนาเป็นแล้วเหมือนกับไฟมันติดแล้วอ่ะใช่ไหม แต่ไฟยังไม่ติดอ่ะอย่าออกนอกหมู่เข้าใจไหมล่ะ <laughs> ถ้าไฟยังไม่ติดนะอย่าออกนอกหมู่นะ <laughs> ออกนอกหมู่แล้วตกจุดไม่ติดนะใช่ไหมล่ะ นี่แหละบอกแล้วนักภาวนานักผู้ที่แสวงหาธรรมะในเบื้องต้นนะ ให้ยึดหลักสามประการนี้ไว้เลย ให้ยึดหลักสามประการนี้ไว้เลยหนึ่ง สถานที่มีความสงบสงัดวิเวก ไม่คุกคีไม่พลุกพล่านไปด้วยผู้คนด้วยกิจการงานก็คือป่านั่นเอง แน่ป่านั่นคือมหาวิทยาลัยธรรมะ สองกัลยาณมิตรไปอยู่ในหมู่ที่เขามุ่งหน้าในการปฏิบัติเหมือนกัน สามที่มีครูบาอาจารย์ สามสิ่งนี้ เป็นสำคัญอย่างยิ่งถ้าเราไปอยู่ในหมู่ที่เขาไม่ปฏิบัติธรรมกัน อยู่ในหมู่ที่เขาร้องรำทำเพลงสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรต่ออะไรเราจะไปนั่งพุทโธพุทโธมันก็เหมือนไอ้บ้าคนไหนบ้าแทรกมาคนเดียวมันก็เป็นไอ้มนุษย์แปลกประหลาดเขาใช่ไหมผลที่สุดอะไรตะขิดตะขวงใจไปปฏิบัติไม่ได้อีกเหมือนกันเห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นหมู่กัลยาณมิตรก็มีความสำคัญสามสิ่งนี้ยึดไว้เป็นแนวในการปฏิบัติเบื้องต้น แล้วเชื่อแต่ว่าการปฏิบัติของเราจะค่อยๆได้ผลไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเพราะการปฏิบัติที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์แล้วไม่มีเลยคำว่าจะไม่ได้ผลอะไรเลย มันต้องได้ผลแน่นอนเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าโมฆะปฏิบัติแล้วไม่ได้อะไรเลยไม่มี นี่แหละอันนี้ฝากไว้ทุกคนเลยนะ ถ้าปฏิบัติแล้วแสวงหาสามสิ่งนี้เป็นเบื้องต้นเลย เข้าใจนะ <laughs> มีอะไรสงสัยไหมล่ะ ไม่มีก็จะอนุโมทนาให้พรนะ พากันตั้งใจรับพรเดี๋ยวจะได้เวลาเข้าทำงานอีกแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าขยัน ทำงานภายในใจในจิตในใจเหมือนกับทำงานภายนอกเนี่ยโอ้สงสัยพระอรหันต์เยอะแยะเลยนะเนี่ย คงจะไม่น้อยอย่างทุกวันนี้มั้งเนี่ย เอาพากันรับพรกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภัทมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังภาวะตุสาปมังครังรักขันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนะสาปธรรมานุภาเวนะ สาปสังฆานุภาเวนะสทาโสถี ภาวันตุเต ให้อยู่ดีมีสุขมีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเน้อจับงานทำงานทำการมีแต่ความสำเร็จเจริญก้าวหน้ามั่นคงทุกท่านทุกคนเน้อ